นี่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 
เออคิดว่าแล้วแต่ว่านี่ยังบ่แล้วเนาะอันขุมเนาะ
ยัง
อืม
พอมันใหม่ใหม่ก็ยังก็ยังลงตลอดก็เป็นจุดเลย
เออ
แต่แต่แม่มันเจียมันจะลงเสียป่าทุกเอ้ยสั่ง
อ่ะ
มาจิบมาผ่า
แล้วพอคนลงอยู่บ่
ก็ลงอยู่เขาก็ลงก็กัน
อืม
คนลงมาก่อนคนลงมาหลัง
อืม
คนที่ขนมฉาข่อยเด้
เอาก็
ที่ขนมทำใหม่ๆเขามาหลังเพิ่น
อ่ะ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กะพบพ่อกับสว่างตอนนี้กะมาเฮือนแม่จอนเนาะ ป้าตัวสร้างเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดเลยบ่นี่คิดว่าเพิ่นสิ ขุดขุมแล้วก็สิหยุดเนาะสงสัยสิเฮ็ดต่อเลยบ่พี่น้องเอ้ยนี่ ฝนก็บ่ตกเนาะช่วงนี้เนาะ แม่จอนเพิ่นก็บ่ได้ดำนา อ่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแท้สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
<laughs> หลานน้อยก็อยู่น้ำมื้อนี้
เลย อ่านนก
บ่ได้ดำให้ดำนาบ่มื้อนี้
ยาแล้วโรยวดน้ำแล้ว
แม่นเนาะ ดินแห้งกองๆพู
เลยเลยเลย
น้ำนองก็คือสิบกเลยเนาะ
หมดแล้วจงแต่น้ำปลาแล้วยันปลาตาย
โอ้แม่เฒ่าเลี้ยงปลา
เลย
อ่านหานานมายังอันนั้น
เอามาใส่กิน
เพียงแอวเลยแหละน้ำ จงเนี่ย ฝา
นี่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 
เออคิดว่าแล้วแต่ว่านี่ยังบ่แล้วเนาะอันขุมเนาะ
ยัง
อืม
ยังต้องคุมอยู่
แล้วแล้วขุมเลยสิย่อเสาต่อบ่บัดนี้
มืออื่น
โอ้มื้ออื่น
มืออื่นเนาะ
เป็นจังไดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าดีใจบ่
ดีใจอยู่แหละ
โอ้ดีใจแล้วได้
เอามาใส่กิน
<laughs> ลูกได้ก็ซ้ำพ่อแม่ได้ใกล้กันอยู่เนาะมีลมมีฝนพายุมากะลมมาแห้งกะเล่นมาเฮือนแม่จอน
เลยเลยเบิ่งไหมป่าให้จ้ะ
อาบอกโมนป้าซื้อมาฝาก
เนี่ย เลยจะได้นกเอาไหมลูกอ่ะ
ฮะ
อยู่นะไหมลูก
นกเอานก ดูเนี่ย
<laughs> ซื้อน้ำมันทางเข่าหัน
ดูเนี่ย
ทางทางเข่าหัน จักสุกหรือบ่แล้ว เพิ่นว่าสุกอยู่เพิ่นว่า ห่าน
อ่านกนี่แหละ
<laughs> กินข้าวกินน้ำกินหยังเช้านี้
กินหมูลูกเพิ่นให้
เออ
เพิ่นก็มาขายว่าสิจะช่วยเฮาแน่ช่วยเฮาแน่
เออเขามาขายเป็น
โดยแล้วก็ช่วยเพิ่นจะพูดนึง
ชิ้นหมู อืม
มึงคนตายผูกตากแดดวะ
อ้าวเนาะ
อืม
<laughs> ผูกได้จากว่าตาย
ขายเลย
ขอบใจเด้อ
ตากแดด โอ้ยบ่เป็นหยัง
อันนี้ได้ลูกกระติกน้ำ
แม่นมาผู้เดียว แม่โจรเพิ่นถามว่ามาผู้เดียวบ่เพิ่นว่าว่าซ่านตั้งกล้องก่อนเด้อ มันศีลเพ่งได้มื้อนี้เนาะ
เลย
จะลงวัดบ่มื้อเช้านี่
ลงหาขึ้นมานี่
คือว่าบ่เวียงพาลงบ่
ก็เวียนเพิ่นไปชื่อเครื่องชื่อของเพิ่น ลาด
เออตอนเช้าลงอันเจ้าลงไปผู้เดียวเช้านี้
เลย
เอาได้ยินมื้อนั้นว่าบ่าวเวียงสิพาลงไปทำบุญกับน้องแดงว่าซั่น
เพิ่น เพิ่นไปประเทศไปตลาดแต่ว่า ขึ้นมาก่อน
เออ ตกแล้วล่ะตกแล้ว ซุปเปอร์แมนบ่ ว่าซุปเปอร์แมนตกเด้อ เห็นบ่น้องแดงเพิ่นลงฉบาดจะบ่เมื่อเช้านี่
ก็บ่ได้เห็นนะ
เออเพิ่นมื้อนั้นว่าบ่มีติบข้าวว่าแล้วเพิ่นไปยามพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นก็เอาติบข้าวน้อยให้แล้วยังบ่เห็นลงติ
โดย
หรือว่าเพิ่นสิไปลงเสบาทอยู่บ้านพุ่นบ่โนนสว่างบ่
บ่ลง
เคยไปบ่
มันบ่เคยไปนะ
แต่มาก็ใส่บาตรกับวัดบ้านโนนยางนี่เนาะ
โดย
อืม
มันบ่เคยไปแหละ แต่พ่อแต่แต่แม่เสียแล้วมันมันมันจะลงวัดลงวา
อืม
แล้วก็เขาจูก็ พ่อมันมาปีใหม่ก็ยังก็ยังลงตลอดก็ไม่หยุดเลย
เออ
แต่แต่แม่มันเสียมันจะลงเสียป่าจะเอ้ยสั่ง
อ่ะ
มาจิตมันพระ
แล้วพอเพิ่นลงอยู่บ่
ก็ลงอยู่เขาก็ลงคือกัน
อืม อืม
คนลงมาก่อนคนลงมาหลัง
อืม
คนที่ขนมฉาข่อยเด้
เอาก็
ที่ขนมทำใหม่ๆแล้วเขามาหลังเพิ่น
อืม แม่นอีหลีบ่แม่โจรว่าเพิ่นสิยกเลิกเฮ็ดเฮือนน้องแดงเนาะบ่ได้มีไผมาบอกบ่ มาเว้าสู่เจ้าฟังบ่
ก็ มีแต่ว่าชีตมาปอกบ้านนี่ ให้นุกเลิก
อืม
มันนี่นะมันวุ่นวายแล้ว
อืม อืม
ก็ว่านี่ซะกะ
อ่า ตุสิทธิ์มาบอกเจ้าแล้วเนาะ
โดย
เป็นจะได้ความรู้สึกหลังจากที่ได้ยินข่าวแบบนี้แม่แม่จอ
ก็ ชึกก็ไปนั่นแหละก็ เขาก็บ่ตั้งอะเด้เขาบ่ใหญ่ก็ทุกเลิกไปแล้ว
อ่า ก็สงสารน้องแดงอยู่บ่เจ้ากะ
ก็สงสารอยู่
อืม
ก็เขาก็ได้ยินเขาบอกคิดแล้วบอกเขามาว่านี่มันเลิก
อืม อืม
เนี่ยมันจำเป็นแหละแล้วน้องเขาก็มันก็บ่ถือกันแหละ
พี่น้องเขาบ่ถือกัน
เลย
อ่า คือว่าเพิ่นทวงเอาเงินสามล้านบ่คือแปดล้านว่าเงินค่าหัวว่าอันแม่นเงินหยัง เงินพ่อน้องแดงสามล้านว่าซั่นน้องแดงเว้าใน ตู้ น้องตูบี้เมื่อวานนี่ จังไดซิเนาะ แล้วถามเพิ่นเมื่อวานนี่ว่าคันว่าผู้ใหญ่ยกเลิกเฮ็ดเฮือนแหน่ น้องแดงสิขายบ่งัว บ่ฮู้เพิ่นว่า <laughs> ขายก็บ่พอแล้วงัวตัวเดียวเนาะจักสิได้จักพัน
อืม เลย มันก็เปิดแล้วเนี่ยมันชื่อนะ
อ่า
เงินเขา เดี๋ยวเงินค่ากำไพอันนี้เขามอบให้
เงินค่าประกันเงินประกันภัย
เงินกำไพกับนี่เดี๋ยวนี้แหละนี่ก็นี่เลยช่องลาดป่านี่เลยนะ
เอายังยังอยู่บ่สบายคิดว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นว่าสิเบิดได้ใดยังอยู่ติ
ก็ยังอยู่มันก็มันก็ซื้อกินนี่เด้
อื ม
จากอะไรก็จะปัดให้เขา
คิดว่าเฮ็ดบุญนำ นำพ่อน้องเด็กว่าเบิดแล้วซั่นดอก
แต่เขาก็ใช้นี่ก็เพเนี่ยเขาก็ขาน้ำขาในเนี่ยเขาก็ต้องเบิดเด้
อืมหลายปานใดหนีก็ปีนะ
ก็ ห้าสิบห้าสิบพัน
อืม
ขาน้ำอีกเด้
อืม
แล้วก็ใครแม่ใครแม่ไปหายวิทย์นี่บางแล้วนี่นะ
อืม มื้ออื่นที่เพิ่นสิตั้งเสาเฮือนแม่จอน
โดย
เออบืนวันวันเสาร์เนาะ
โดย
บ่เบิดจะคนสร้างนี่แม่จอน
ห้าคน
เลี้ยงข้าวบ่ยามเช้ากะมื้อเช้า
เขามากินเรือนเขาหาแต่เมื่อหาแต่เขาบ่กิน
เออมื้อวานนี่เด้จ้ะ
วันเขาก็แตกเขาบ่กินกินเขาก็กินมาแต่เฮือนแล้วกลับมาคือเก่า
ยามเที่ยงกับมื้อเฮือนเพิ่น
เลย
อ๋อ คือว่าได้ใกล้อยู่เนาะรถเพิ่นก็มี
โดย
รถก็เมื่อกินอยู่เฮือนเพิ่น
มาแต่งอีแม่กินข้าวฟรีบ่วะเขาจะแต่งให้บ่เป็นหยังว่าเขากินเฮือนเพิ่นแล้วมันใกล้
อ่า อ่า
เขามีรถจักร
ได้ยังสู่เพิ่นกินเมื่อวานนี่
ว่าเนี่ย
แม่น
ไก่ได้
ไก่
แกงไก่
ยามเที่ยงอันไหน
น้ำเสียเราบ่กินเรากินมาแต่เฮือนเลย
เออ
เราไปกินแต่เฮาแต่เฮาแต่เฮานอกเขากันนั้นเราบ่กินปลาเขาแล้วนั่น
อืม
กินแล้วกินมาแต่เฮือนกันแล้ว
อืม ว่า
เราบ่กิน
ขนาดขาไก่ให้กินยังบ่กินเนาะช่าง
ดูขาไก่เมื่อวานนี้แม่ขาไก่ตัวหนึ่ง เขาแต่งว่าแต่งข้าวเนี่ยว่า
อืม
ข้างข้าวเพราะมันฮ้อนกูเพนแต่งบ่ข้าว บ่กินว่ะกินพุ่นแล้วว่ะกินเฮือนตัวเอง
อืม อืม อืม
มันก็จ้า
เพิ่นยันข้าวไปโจรเบิดบ่ <laughs> เนาะ เออเพิ่นจันเปลืองข้าวบ่
เขายังว่านี่กินนี่ก็มุกอยู่หวกแกงไก่แจ่วพริก
เอ้าแล้วพวกก็มี
โดยว่าเขาเลี้ยงกินนี่ก็บ่อย
เออ อยู่บ้านทางบ้านบ่มีแล้วพวกคือว่าได้บ่มีหนองเนาะไปสอนเอาบ่
โดย มันบกไปแล้ว
อืม
กินข้าวช้อน
กะพอดีดำหน้าปัดน้ำบ่มีเนาะ
ดูนี่ก็
เป็นแต่อุกอยู่ได้อันนี้ก็เลย
พอดำอยู่ มีน้ำบ่จุดว่ะเขาก็จุดวานนี่
อ่า พักผ่อนเท่านั้นแหละเจ้าก็
โดนพักผ่อน
อืม
ยังหลายบ่มาเนาะเพิ่น
ยางเพิ่นดำนายังบ่แล้ว ดำนา สามสี่คนเพิ่นก็ ตั้งแต่ข่อยนะยังบ่ได้ดำกะยัง
<laughs>
น้อยอยู่
ได้ดำปุยแล้วบ่
เออ แล้วสิได้ดำนาหรือบ่เลยปีนี้จะว่าสิเร่งไปจ้ะ
เลย <laughs> ไปมีน้ำหรือว่าน้องเจ้ากะ
เจ้า น้องน้องก็น้องน้อยๆนึงนะน้ำบ่อยู่แบบน้อยกว่าน้องเจ้าอีก
โดย
บกไวเลย
ปกไว้อยู่แล้ว
อืม ลูกช้างบ่ผู้นี้ผู้น้อยนี่ บ่แม่นบ่หลานแม่จอน
โดย ลูกเล่าแล้ว
เออมานำเพิ่นกันเนาะ
มานำ อยากมานำ เพิ่นก็ย่อกินไอ้บัด แต่ปลาข้าวไว้ข้าวเมื่อยไว้แต่ข้าวกินขี้กินเลยว่ะ ไปเอาเมื่อกินเฮือนเขา
อ่า
เนี่ย
บัดนี้แหละพอดีหามาสร้างบ่กินได้ให้ซุมตู้บอยตู้เวียงกิน
โดย
กินบ่เพิ่นก็
กินอยู่แล้ว
อืมจน
ลีเปิดข้าวติ๊บนึง
อ้าเถอะ
ข้าวฮ้อน
เอ้ยกลับมาข่าวน้ำฮ้อนฉันติ เพิ่นบ่ได้ติในไหนบ่ว่าจางว่าเค็ม
ก็บ่ได้ติบ่ได้แซ่บหัว
เออ มีแต่แซ่บติมันหิวข้าวติเนาะ
โดยแล้วก็นั่นก็วิบด นะ
เออ
แกงแกงไก่บ่ได้บดเหลือแต่น้ำ
อ่าเจ้าบ่เป็นคนเฮ็ดนะ
ให้ ให้น้องสาวเขาเฮ็ด
น้องสาวเฮ็ดเออเจ้าย่อมาให้เพิ่นนี่ชื่อ
โดย ย่อข้าวไม้เพิ่นกินชื่อ
อ่า
แซ่บบ่วะโอ้ยปวดข้าวติ๊บหนึ่ง
อ่า บ่ข้าวติบหนึ่งติมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเพื่อเพิ่นอีกบ่
ก็ใครไม่มา
เออมาเข้าไว้ถาเพิ่นนะ
เลย
<laughs> เออช่างบ่กินมาเข้าไว้ถ่าชุมตู้บอยบ่
เลยช่างบ่กินเด้ มากินในมื้อ เทื่อก็บ่เมื่อเมื่อกินแม่ว่าเผาเมื่ออีกแม่ว่า
อ่า อ่า
มากินข้าวพี่ก่อนว่ะ
อืม ใจดีนำไปเฒ่าอีกเนาะ
เลย
ถ่ายถ่ากินข้าวกินน้ำก่อนว่าซั่น
น่าจะกินข้าวจากเมื่อหัวกี้ว่าทีเมื่อจากไปโทรศัพท์ว่ะ
อ่า
กินแล้วหัวกินมาแต่เฮือนหัว
อ่า
เฮ้ยว่าเขาเพนเด้ว่ากินบ่อยแม่ว่ะ
อ่า
ยังจงไว้จงไก่ไว้อยู่ว่ะกับดอกกบว่ะกับแจ่วบก
อืม โอ้
แจ่วพริกเห็ดไว้เงาเพิ่นกิน
ไก่ตัวใหญ่อีหลีจึงว่าได้ตั้งสองเทื่อบ่สองขาพุ่น
เลย
มื้อนี้คือสิบ่ได้เลี้ยงข้าวเพิ่นได้มื้อนี้เนาะยามเพิ่นบ่กินเนาะ
มีแต่ผู้บ่กิน
อืม ถ้าจากเมื่อกินเบิ่ง น้ำครอบน้ำครัวแล้วว่าแย่งแย่งหน้าเมียเพิ่นว่า
เลย
เนาะ <laughs> เป็นหยังจังบ่กินสิดอกว่าหยองช้างเด้อบัดนี้เห็นหน้าเมียกินข้าวบ่แซ่บบ่ซั่นเด้อ
เลย
<laughs> แม่จะบ่นะ
อืมแม่เขาแม่นั่นแหละ แม่เขาบอกให้แม่ตัวเดียวนึงเขาฝากมาเด้ ฝากมาอยู่วันตาดวันเขาแมวไม่เท่าปล่อยฝากมาแบะตัวเดียว
อืม
มาจู่ที่คืนก็หวนอยู่
อืมฝากมาให้แม่เฒ่าบ่คือมาให้เจ้าเลี้ยง
ก็ฝากมาเขาปล่อยลูกเขาหลานเขาแล้ว
เออ ลูกอันชาจันน่ะบ่ บ่แม่นเนาะ
ลูก นะ นางเรียบปล่อยเด้
เอ อ
ไปแวะตัวเดียวนะมันขีดมันคืนก็ยังหวนอยู่
ใครอยู่มันบ่ฮ้องมันหวนซื่อ
มันมันยังไม่จักอยู่แหละแบกอะ
อ่า
แบกตัวเดียว
อันนั้นบ่กินข้าวใครอยู่ดอกเนาะ
เลย อันนี้มันไม่จักอยู่เลยนะแบกอะ
เพื่อนนี่อัน ย่อเสาย่อหยังแล้วก็ก็แอวขึ้นแล้วก็หยุดก่อนบ่
เลย
เออ เอาดินเข้าบัดนี้ติ
เอาดินเข่าใส่เอาดินเข่าไปเสร็จแล้วเอาดินเต็ม
อืม จ้างบ่คือว่าสิคนเอง คนเองแน่ติ
ที่ คนเองนี่แหละ
อ่าใช้ถึงทวนแน่เนาะเจ้าก็
โดย
ปลาดินนะใช้ยามนี่
ก็บ่มีแหละชื่อเอาแหละ
บ่ คือว่ายามแล้งยามหยังเนี่ยว่าเขาสิจกหนอง
แดงเขาก็ พุดเลย
ดินไห้นาก็ได้ติ
ก็ขุดหน้าแล้วโตลิ้นซ้ายแล้วอันแรกก็ขุดใส่ขุดใส่
อ่า อ่าสะเพื่อนพี่น้องไว้สิบ่รบกวนแม่โจเนาะสิไปเบิ่งสร้างเพิ่น ขุดขุมเอาเสาลงหลุมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
<laughs> ไปเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อ
เดินไปดี
สบายดีเนาะ ไปเบิ่งสร้างก่อนพี่น้องเอ้ย ว้าเต้อสร้างน้อยมีสองสร้างบัดนี้ สบายดีเด้อสร้างเด้อ สร้างน้อยลงไปนี่พอดีท่วมหัวเลยนี่ <laughs> บัดนี้บ่ได้เฝ้าอันว่างัวบ่บัดนี้สร้างน้อย อ่าไผเฝ้า เอื้อย อ่าเต้อดินแห่บัดนี้เนาะ ดินแห่มันก็แขกแน่พี่น้องเอ้ย จากที่ขุดได้ แล้วก็เพิ่นก็สิเทเนาะเทปูนพี่น้อง
ตามกลุ่มเขาแหละ
มื้อนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะสำหรับขุดขุมพี่น้องเอ้ย อ่าทางแม่เฒ่าเฮ็ดกินเพียงเด้อยู่เถียงเพิ่นควนคุ้มๆอยู่ จะไปอีกไหมเด้อจะได้ตกขุมเด้อกละ <laughs> สั่งหน่อยก็ละเอียดเบิดนะสั่งหน่อย ก็สิประมาณนี้เนาะเพื่อนพี่น้องสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเขามารับชมคลิปของสว่างแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี